สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันในวันแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะในกรณีที่ เอ็น บี ที สงขลาค่ะถูกแฮกเกอร์นะคะได้โจรกรรมเพจแฟนเพจ Facebook นะคะของ เอ็น บี ที สงขลาไปล่าสุดค่ะคุณผู้ชมดิฉันมีข่าวดีที่จะแจ้งให้คุณผู้ชมทราบนะคะว่าขณะนี้แฟนเพจของ เอ็น บี ที สงขลาได้กลับมาอยู่ในความดูแลของ เอ็น บี ที สงขลาเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ในขณะนี้กำลังอยู่ในกระบวนการของการเก็บรวบรวมหลักฐานนะคะเพื่อที่จะดำเนินการทางกฎหมายต่อไปค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะคุณผู้ชมคะอัปเดตเรื่องโควิด สิบเก้า กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมคุณหมอธีระวรธนารัตน์นะคะได้โพสต์ Facebook ถึงประเด็นของโควิด สิบเก้า นะคะว่าจำนวนติดเชื้อใหม่ในแต่ละวันนะคะคุณผู้ชมของทั่วโลกในตอนนี้มาจากทวีปเอเชียแล้วก็ยุโรปเนี่ยรวมกันคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ของทั้งโลกนะคะในขณะที่จำนวนการเสียชีวิตคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดสองสี่ นะคะโดยดรมาเรียแวนเคอร์คอฟค่ะซึ่งเป็นโควิด สิบเก้า Technical Lead ขององค์การอนามัยโลกก็ได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญค่ะเกี่ยวกับการระบาดของจีนในช่วงที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมว่าจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่แล้วก็จำนวนเสียชีวิตที่เกิดขึ้นในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในต้นเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นสูงมากทีเดียวค่ะจะเห็นได้จาก ดับเบิลยู เอช โอ Dashboard ที่เพิ่งอัปเดตข้อมูลจากจีนเข้าไปนะคะจะทำให้ทั่วโลกมีจำนวนติดเชื้อไปแล้วกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบสอง ล้านคนเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เสียชีวิตกว่า หกจุดแปด ล้านคนซึ่งตัวเลขที่รวมเข้าไปนี้ค่ะคุณผู้ชมทำให้แตกต่างจากฐานข้อมูลอื่นๆนะคะเช่น Worldometer ค่ะแล้วก็ Our in Data นะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีการรวมตัวเลขของจีนเข้าไปนะคะทางนี้ตัวเลขที่พุ่งพรวดขึ้นมาอย่างมากก็คือในช่วงวันที่ สิบเก้า ธันวาคมค่ะซึ่งมีตัวเลขคนติดเชื้อใหม่มากถึง สี่สิบห้า ล้านคนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวเลขเสียชีวิตรายวันในวันที่ สอง มกราคมนะคะมากถึง สี่หมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คนเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมเมื่อเจาะลึกดูข้อมูลเฉพาะจีนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะขณะนี้ตัวเลขติดเชื้อเนี่ยรวมกันแล้วถึง เก้าสิบแปด ล้านคนแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วกว่าแสนคนนะคะคุณผู้ชมข้อมูลจาก Our in Data ก็ชี้ให้เห็นนะคะว่าถ้าหากเปรียบเทียบนะคะในปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง จำนวนอัตราเสียชีวิตส่วนเกินที่เกิดขึ้นในแต่ละปีเนี่ยนะคะของไทยก็มีสูงอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะคะในช่วงปีแรกของการระบาดมีเสียชีวิตส่วนเกินไปถึง สาม พันสามร้อยเจ็ดสิบหก คน แต่หลังจากการระบาดระลอกที่สองในปลายปีแรกจนถึงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด และต่อด้วยระลอกสามนะคะ จากอัลฟาและก็เดลต้าเนี่ยจำนวนอัตราเสียชีวิตส่วนเกินพุ่งไปถึง ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คนเลยทีเดียว และปีที่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นระลอกของโอมิครอนตลอดปีค่ะ จำนวนอัตราเสียชีวิตส่วนเกินก็คือเพิ่มขึ้นไปกว่าเดิมด้วยนะคะ โดยมีมากถึง แปดหมื่นหกพันสองร้อยสิบสาม คนนะคะ สูงกว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ถึง สี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังกันต่อไปนะคะ ในเรื่องของโอมิครอนก็อย่าเพิ่งวางใจกันในระยะเวลานี้นะคะ คุณผู้ชมคะ หากสังเกตพฤติกรรมการใช้จ่ายของคนไทยในปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนแล้วไม่ว่าเราจะไปไหนมาไหนเนี่ยนะคะ ไปเที่ยวไหนไกลๆสิ่งที่เราจะต้องมองหาเลยก็คือตู้ เอ ที เอ็ม ค่ะ คุณผู้ชม เราจะต้องมองหาว่า เอ๊ะ ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ไหน เผื่อว่าเงินไม่พอจะได้ไปกดนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะ แม้กระทั่งการช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยก็ทำได้ง่ายแล้วนะคะ เทียบกับแต่ก่อนที่เราอาจจะทำได้ไม่บ่อย เพราะว่าเราจะต้องไปโอนเงินกันที่ธนาคาร หรือไม่ก็ต้องเดินไปที่ตู้นะคะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วค่ะคุณผู้ชม ไม่ต้องถามหาเลขบัญชีกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันเรามีระบบพร้อมเพย์นั่นเองค่ะคุณผู้ชม ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะคะ รัฐบาลก็ได้ผลักดันโครงการของ National e-Payment ค่ะ ให้คนเริ่มผูกบัญชีธนาคารกับเบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือว่าเลขบัตรประชาชนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะสามารถโอนเงินค่ะ ผ่านทางระบบ Any ไอ ดี ซึ่งต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ได้ว่าระบบนี้เนี่ยมีความปลอดภัยนะคะ รัดกุมแล้วก็สามารถที่จะโอนเงินจากบัญชีต้นทางไปยังบัญชีปลายทางได้จริง แล้วก็ปลอดภัยนะคะ จากที่ต้องจำเลขบัญชีกันยาวๆ เราก็ไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วค่ะคุณผู้ชม จำแค่เบอร์โทรศัพท์กับเลขบัตรประชาชนก็เพียงพอแล้ว จุดเปลี่ยนที่ทำให้พฤติกรรมการใช้จ่ายของคนไทยเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงก็คือ โครงการคนละครึ่งเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม จากพร้อมเพย์ที่ภาครัฐพยายามที่จะจูงใจให้ประชาชนนะคะ หันมาใช้ผ่านโครงการต่างๆ ทั้งเงินคืนภาษีนะคะ เงินช่วยเหลือหรือสวัสดิการในทุกๆด้าน แต่ตัวเลขของการทำธุรกรรมผ่านพร้อมเพย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยก็ยังอยู่ในราวๆ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านรายการค่ะ หรือพูดง่ายๆว่าเกิดการโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านครั้งเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งหากเทียบกับตัวเลขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ขยับมาเป็น ห้าพันสามร้อย ล้านครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ก้าวกระโดดมาเป็น หนึ่ หนึ่งหมื่นหกสิบเจ็ด ล้านครั้งเนี่ยก็ถือว่าก้าวกระโดดได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ตัวเลขของการใช้งานที่ใช้งานอย่างก้าวกระโดดแบบนี้ค่ะ ส่วนหนึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะ แม้ว่าคนละครึ่งจะไม่ได้ใช้พร้อมเพย์โดยตรงค่ะ แต่ว่าอานิสงส์ของโครงการนี้เนี่ยก็ทำให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เกือบเกือบ สี่สิบ ล้านคน แล้วก็มีร้านค้าเข้าร่วมกว่า สองแสน ร้านค้า ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายเงินของคนไทยไปตลอดกาลเลยนะคะ สิ่งที่ตามมาจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของการใช้จ่ายของคนไทยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็คือนอกจากประโยชน์ทางตรงอย่างเรื่องความสะดวกสบายในการใช้จ่ายแล้วนะคะ ยังมีประโยชน์ทางอ้อมอีกหลายประการเลยค่ะ คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการใช้จ่ายนะคะ ที่จะนำไปสู่ระบบการจัดเก็บภาษีที่มีประสิทธิภาพนะคะ เราก็จะได้นำเงินที่ได้จากการเก็บภาษีเนี่ยค่ะมาพัฒนาประเทศ แล้วก็เรื่องของสวัสดิการต่างๆ เพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางด้วยนะคะ รวมถึงสถาบันการเงินหรือว่าหน่วยงานด้านการเงินการคลังของประเทศ ก็ยังสามารถที่จะเก็บข้อมูลพฤติกรรมการใช้จ่ายในเชิงสถิติ แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมอย่างเช่น การรู้ข้อมูลของธุรกิจ แล้วก็ร้านค้าที่เป็นความต้องการของตลาดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำมาวางแผนพัฒนาภาคการผลิตหรือว่าอุตสาหกรรมให้สอดคล้องกับความต้องการในอนาคตนะคะคุณผู้ชม รวมไปถึงการเห็นข้อมูลการใช้จ่ายที่กระจุกตัวหรือว่ากระจายตัวในแต่ละพื้นที่นำมาสู่กำหนดแผนหรือว่าเป้าหมายในการพัฒนาหรือว่าพัฒนาเศรษฐกิจในแต่ละพื้นที่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นแนวโน้มของโลกในอนาคตค่ะคุณผู้ชมที่จะมีการใช้ประโยชน์จาก Big Data นะคะเพื่อที่จะเข้ามาพัฒนาประเทศ ซึ่งสถิติการใช้จ่ายของคนไทยผ่าน Digital Payment เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็เป็นหนึ่งในข้อมูลเชิงสถิติที่มีความสำคัญ แล้วก็สะท้อนการใช้จ่ายของคนไทยได้อย่างแท้จริงด้วยแหละค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะในเรื่องของน้ำตาลค่ะดิฉันอยากจะเล่าต่ออีกสักนิดหนึ่งเพราะว่าหลายๆคนประสบปัญหานิดนึงว่าฉันพยายามที่จะลดน้ำตาลแล้วฉันพยายามที่จะไม่ใส่น้ำตาล ในอาหารแล้วทำไมยังลดน้ำหนักไม่ได้นะคะ ทีนี้เราไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะกับน้ำตาลซ่อนอยู่ที่ใดค่ะ
ตาลซ่อนอยู่ที่ใด หากคุณพยายามจะลดการบริโภคน้ำตาล แน่นอนว่าคุณอาจจะเลือกที่จะไม่กินพวกคุกกี้ เค้ก ลูกอม หรือขนมหวานต่างๆ หรือลดการเติมน้ำตาลในอาหาร แต่เชื่อหรือไม่ ถึงไม่กินขนมพวกนั้น คุณก็ยังอาจได้รับน้ำตาลอยู่อีกมากกว่าที่คุณคิด จากข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย พบว่าคนไทยกินน้ำตาลมากถึงวันละ ยี่สิบห้า ช้อนชา ซึ่งมากกว่าปริมาณที่องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ กำหนดไว้ที่ไม่ให้กินเกินวันละ หก ช้อนชาถึงกว่า สี่ เท่า แบบนี้สงสัยไหมว่าก็ไม่ได้กินพวกอาหารหรือขนมหวานแบบนั้นเท่าไหร่ และคุณจะได้รับน้ำตาลมากขนาดนั้นได้อย่างไร รู้หรือไม่ นอกจากพวกน้ำหวาน น้ำอัดลม นมเย็น ช็อกโกแลต เค้ก โดนัท ฮันนี่โทสต์ ที่ชัดเจนในความหวานที่คุณควรจะต้องลดแล้ว เจ้าน้ำตาลตัวร้ายนั้น ยังแอบแฝงอยู่ในอาหารแทบทุกชนิดที่เราได้บริโภคเข้าไป มีน้ำตาลทรายเป็นส่วนประกอบอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว และแอบแฝงมาในหลาย ๆ ชื่อ เช่น ซูโครส ฟรุกโตส กลูโคส เป็นต้น ซึ่งเราสามารถดูข้อมูลปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในอาหารและเครื่องดื่มได้จากฉลากโภชนาการ ถ้าคุณชอบโยเกิร์ตปรุงแต่ง ให้ดูที่ฉลากข้อมูลโภชนาการ คุณอาจตกใจกับปริมาณน้ำตาลที่กินเข้าไป มาที่เหล่าเครื่องดื่ม แน่นอนว่าเครื่องดื่มน้ำอัดลม นมปรุงแต่ง หรือเครื่องดื่มที่มีรสชาติหวาน หลายคนรู้ดีว่า ส่วนใหญ่ล้วนแต่มีน้ำตาลผสมอยู่ทั้งสิ้น แต่เครื่องดื่มอีกหลายประเภทที่เราอาจจะไม่รู้ว่ามีน้ำตาลซ่อนอยู่ไม่น้อยเลย เครื่องดื่มชาเขียวสำเร็จรูปนั้น นอกจากจะมีปริมาณใบชาที่น้อยแล้ว ยังมีน้ำตาลที่สูงมาก สูตรปกติมีน้ำตาลสูงถึง ยี่สิบ ช้อนชาต่อขวดเลย และถึงเป็นสูตรหวานน้อยก็ยังได้น้ำตาลสูงถึง สิบถึงสิบสอง ช้อนชา เครื่องดื่มเกลือแร่ ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่ทดแทนเหงื่อที่สูญเสียไปจากการออกกำลังกายนั้น ก็มีข้อควรระวัง เพราะบางยี่ห้อ หนึ่ง ขวดอาจจะมีน้ำตาลมากถึง หกถึงเจ็ด ช้อนชาเลย เครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มชูกำลังที่ได้รับความนิยมในกลุ่มคนที่ใช้พลังงานมากๆนั้น หนึ่ง ขวด พบว่ามีปริมาณน้ำตาลอยู่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดสี่ ถึง ยี่สิบสามจุดแปดเจ็ด กรัมต่อขวด หรือ สองถึงหก ช้อนชา ตามแต่ละยี่ห้อ แล้วคุณทราบหรือไม่ว่า อาหารบางชนิดที่คนส่วนใหญ่คิดว่าดีต่อสุขภาพ ก็อาจมีน้ำตาลอยู่เป็นจำนวนมากเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้าซีเรียล อาหารเช้าบรรจุกล่อง ที่หลายคนคิดว่ามันคือโฮลเกรน เป็นธัญพืชนั้นน่าจะดี แต่หลากหลายยี่ห้อนั้นมีปริมาณน้ำตาลเป็นส่วนผสมเพิ่มรสหวานเกือบถึง สาม ช้อนชา และถ้ากินพร้อมกับนมรสหวานหรือรสช็อกโกแลต มื้อเช้านี้ก็จะได้น้ำตาลเพิ่มเข้าไปอีกเยอะเลย แม้แต่เครื่องปรุงรสไม่ว่าจะเป็นซอสมะเขือเทศ ซอสบาร์บีคิว ซอสเทอริยากิ หรือน้ำจิ้มบ๊วย น้ำจิ้มไก่ ล้วนเติมน้ำตาลจำนวนมาก น้ำสลัด การกินสลัดผักนั้นดีต่อสุขภาพ แต่น้ำสลัดที่ใส่ลงไปนี่สิที่ต้องระวัง การใส่น้ำสลัดแบบน้ำข้นหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็จะเพิ่มน้ำตาลหนึ่งช้อนชาให้กับสลัดของคุณ ซึ่งคนส่วนใหญ่น่าจะเติมน้ำสลัดอย่างน้อยก็สองช้อนโต๊ะแล้ว เท่ากับน้ำตาลก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะ ผลไม้นั้นดีมีประโยชน์ แต่เพื่อรักษาผลไม้ให้อยู่ได้นานขึ้น หรือแปรรูปให้สามารถกินได้หลากหลายรูปแบบขึ้น เป็นผลไม้กระป๋อง ผลไม้กวน หรือแช่อิ่ม กระบวนการผลิตจึงต้องเติมน้ำเชื่อม หรือน้ำตาลประเภทต่างๆลงไปจำนวนมาก เช่น ลูกพีชกระป๋องนั้นมีน้ำตาลมากกว่า หก ช้อนชา แบบนี้เราจะเปลี่ยนอาหารจากเดิมที่บริโภคอยู่ ให้ได้รับน้ำตาลน้อยลงได้อย่างไร เรามาดูกัน อย่างแรกก็คือ อย่าลืมอ่านฉลากโภชนาการ ก็จะทำให้เราสามารถเลือกสูตรน้ำตาลน้อยได้ เช่นอาหารเช้าซีเรียล เลือกที่เป็นธัญพืช หรือกราโนล่าที่ผสมน้ำตาลไม่เกิน สี่ กรัมต่อหน่วยบริโภค สอง ผลิตภัณฑ์ต่างๆ เน้นรสธรรมชาติ ไม่ปรุงแต่งรสชาติดีที่สุด อย่างโยเกิร์ต ทางที่ดีควรเลือกโยเกิร์ตรสธรรมชาติที่ไม่เติมน้ำตาล และสารปรุงแต่งสังเคราะห์ดีที่สุด สาม กินวัตถุดิบที่สดใหม่ไม่แปรรูป เช่น ผลไม้ ถ้าได้กินเป็นผลไม้สดแทนผลไม้กระป๋อง หรือน้ำผลไม้ก็จะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ และที่สำคัญได้น้ำตาลที่น้อยกว่าอีกด้วย สี่ การทำอาหารเองที่บ้านได้ ก็จะช่วยให้เราเลือกวัตถุดิบ และปริมาณได้เหมาะสมกว่าที่จะเป็นของสำเร็จรูป เช่น แทนที่จะใส่ซอสสปาเกตตี้สำเร็จรูป ลองเปลี่ยนทำซอสเองที่ทำมาจากมะเขือเทศสดๆแทน ก็อร่อยได้เหมือนกันในส่วนของน้ำสลัดให้ลองหันมาทำน้ำสลัดสุขภาพเอง แทนที่จะซื้อแบบสำเร็จรูป หรือ ห้า จะเริ่มจากการลดปริมาณอาหารหรือเครื่องดื่มต่างๆที่มีน้ำตาลนั้น ใส่ให้น้อยลงแทน เช่น ถ้าเป็นน้ำสลัดสำเร็จรูปลองใส่ในปริมาณที่น้อยลง ก็จะช่วยให้รับน้ำตาลได้น้อยลง หก หากอาหารหรือเครื่องดื่มประเภทไหนน้ำตาลสูง ก็หาประเภทอื่นที่น้ำตาลน้อยเพื่อทดแทนได้ เช่น เครื่องดื่มชูกำลัง ลองเปลี่ยนมาเป็นชาหรือกาแฟที่ไม่หวานก็ทดแทนได้ ลองปรับพฤติกรรมการบริโภค และในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อาหารตามท้องตลาด อย่าลืมดูปริมาณน้ำตาลบนฉลากข้างกล่องหรือซอง พร้อมทั้งเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ แค่นี้คุณก็จะลดความเสี่ยงต่อการบริโภคน้ำตาลที่ล้นเกินลงได้
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมก่อนที่จะซื้อผลิตภัณฑ์อาหารหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะดูด้วยนะคะว่ามีน้ำตาลอยู่เท่าไหร่นะคะถ้าเกิดน้ำตาลเยอะเกินไปก็ระมัดระวังแล้วก็ปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารของเราด้วยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะคะที่เป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญมากๆเลยก็คือมวยไทยค่ะคุณผู้ชมโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ นายอนุชาบูรพชัยศรีค่ะ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะคะ ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยินดีที่มวยไทยค่ะ กีฬาประจำชาติของไทยนะคะ ได้รับการยอมรับในเวทีของการแข่งขันระดับสากลค่ะคุณผู้ชม โดยคณะกรรมการโอลิมปิกและพาราลิมปิกแห่งสหรัฐอเมริกาได้ประกาศรับรองให้มวยไทยเนี่ยนะคะเป็นชนิดกีฬาใหม่เมื่อวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมานี้นะคะ ซึ่งเป็นไปตามแนวทางการทำงานที่นายกรัฐมนตรีกำหนดให้ความสำคัญกับกีฬามวยไทยค่ะ แสดงศักยภาพศิลปะการต่อสู้เพื่อสร้างมูลค่าวัฒนธรรมไทย ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง power สำคัญนะคะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวเพิ่มเติมค่ะคุณผู้ชมว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยค่ะได้ผลักดันแล้วก็ส่งเสริมกีฬามวยไทยในเวทีสากลอย่างต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะการส่งกีฬานักกีฬามวยไทยเข้าแข่งขันในมหกรรมกีฬา The World Games สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองเบอร์มิงแฮมนะคะรัฐอลาบามาประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ เจ็ดถึง สิบเจ็ด กรกฎาคมเมื่อปีที่แล้วนี่นะคะคุณผู้ชมควบคู่ไปกับการถ่ายทอดสดการประชาสัมพันธ์ค่ะเพื่อที่จะสร้างกระแสผ่านการแข่งขันโดยในขณะนั้นนะคะไทยได้ส่งนักกีฬาจำนวน เก้า ชนิดค่ะคุณผู้ชมก็จะมีกีฬาทางอากาศยูยิสูนะคะเปตองซูโม่บิลเลียดสปอร์ตมวยไทยวูซูเอ็กซ์ตรีมแล้วก็ฟลอร์บอลนะคะแต่ว่าสิ่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในการแข่งขันในครั้งนี้ก็คือมวยไทยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมโดยมีผู้ชมเข้าชมเนี่ยเต็มความจุสนามเลยค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นที่นิยมแล้วก็ให้ความสนใจของชาวต่างชาติมากๆเลยนายกรัฐมนตรียินดีที่กีฬามวยไทยซึ่งเป็นภูมิปัญญาแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานของไทยได้รับการยอมรับในระดับสากลนะคะพร้อมทั้งขอบคุณการสนับสนุนของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและได้สั่งให้ต่อยอดความสำเร็จในครั้งนี้ค่ะเพื่อที่จะขับเคลื่อนแผนพัฒนากีฬาแห่งชาติให้ประสบความสำเร็จนะคะเพื่อให้กีฬาของไทยเนี่ยก้าวสู่ในระดับสากลค่ะคุณผู้ชมและไทยก็ยังมีการจัดอีเวนต์ใหญ่นะคะคุณผู้ชมในเดือนนี้ด้วยนะคะก็คือวันที่ หก กุมภาพันธ์ค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือ Amazing Muay Thai Festival สองพันยี่สิบสาม นะคะซึ่งก็เป็นงานไหว้ครูมวยครั้งยิ่งใหญ่ทีเดียวค่ะคุณผู้ชมโดยครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะจัดกันที่อุทยานราชภัฏ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะโดยครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ได้มีการไหว้ครูธรรมดาแต่ว่าจะมีการบันทึกสถิติโลกนะคะโดย Guinness Book World Record ว่ามีผู้มาร่วมไหว้ครูในครั้งนี้ สามพันห้าร้อย คนเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะ และพอพูดถึงมวยไทยเราก็อดไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมที่จะคิดถึงประเด็นนี้ค่ะนั่นก็คือกุนขแมร์ค่ะคุณผู้ชมที่ว่ากันว่าเป็นกีฬาที่ทางกัมพูชาเนี่ยบรรจุให้มีการแข่งขันในซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง ที่เขาเป็นเจ้าภาพด้วยนะคะ โดยจะไม่ยอมใช้ชื่อมวยไทยค่ะด้วยเหตุผลที่ว่ากุนขแมร์เนี่ยนะคะ เป็นรากฐานของมวยไทยค่ะโดยที่ไม่ได้สนใจว่าสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติจะประกาศแบนชาติที่จะส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันนะคะทางด้านของประเทศไทยเองค่ะคุณผู้ชมก็มีการประกาศอย่างชัดเจนค่ะว่า ไทยจะไม่ส่งนักกีฬาเข้าทำการแข่งขันกุนขแมร์นะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องของกุนขแมร์ค่ะคุณผู้ชมว่าคืออะไรแล้วก็มาจากไหนนะคะ กุนขแมร์เนี่ยมีต้นแบบมาจากบกตค่ะ อันนี้ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าเรียกถูกไหมนะคะคุณผู้ชม คือบกตเนี่ยเป็นศิลปะการต่อสู้ของกัมพูชาที่มีตัวตนอยู่จริงๆนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆทางกัมพูชาจะอุปโลกขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะ บกตเนี่ยเป็นศิลปะการต่อสู้เก่าแก่ค่ะ ตั้งแต่สมัยยุคเขมรโบราณ แล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ทางยูเนสโกก็มีการขึ้นทะเบียนให้บกตค่ะ เป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ เชกเช่นเดียวกับโขนแล้วก็มโนราในบ้านเราเนี่ยนะคะ โดยทางยูเนสโกบอกว่าการที่เขาขึ้นทะเบียนมวยเขมรเป็นมรดกทางวัฒนธรรมเนี่ยนะคะ ก็คือจะทำให้ศิลปะการต่อสู้โบราณนี้เนี่ยเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ได้รับการยอมรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่เยาวชน เพื่อที่จะอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไป ดิฉันคิดว่า น่าจะเป็นเพราะเหตุนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เลยทำให้กัมพูชาตัดสินใจที่จะบรรจุกุนขแมร์เข้าไปในซีเกมแทนที่จะเป็นมวยไทยนะคะ โดยใช้ชื่อว่าบัชกุลปาดาวคำค่ะ ก็คือการต่อสู้อย่างอิสระ ทางกัมพูชาคือยืนยันด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าจะจัดการแข่งขันกุนขแมร์แน่นอนนะคะ โดยการกำหนดเนี่ยกติกามีการกำหนดเอาไว้หมดแล้วนะคะ โดยเปิดเผยว่าขณะนี้เนี่ยมีเจ็ดชาติที่ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันกุนขแมร์นะคะ ก็จะมีกัมพูชานะคะ ลาว เวียดนาม พม่า ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซียนะคะ แล้วก็มาเลเซีย ส่วนไทยเนี่ยเรายืนยันแล้วนะคะว่าไม่ส่งอย่างแน่นอนนะคะ พูดถึงกติกาของกุนขแมร์ก็จะคล้ายๆกับมวยไทยค่ะ แต่สิ่งที่จะแตกต่างนิดนึงก็คือเรื่องของการออกอาวุธที่กุนขแมร์เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการใช้ศอกเป็นหลักนะคะ แต่ของไทยเนี่ยมาหมดเลยค่ะคุณผู้ชม ไทยใช้เข่าใช้ศอกใช้เตะใช้ทุกอย่างนะคะ แต่ของกุนขแมร์ก็คือจะเน้นศอกเป็นหลักนั่นเอง อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชม ยังไงกุนขแมร์มีการแข่งขันแน่นอนในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะกับซีเกม แต่ไทยเราไม่ไม่ได้ส่งเข้าแข่งขันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ไปรอรุ้นเผื่อมหกรรมกีฬาโอลิมปิกครั้งต่อไปนะคะ เผื่อว่าโอลิมปิกในครั้งหน้าเนี่ยอาจจะมีมวยไทยบรรจุอยู่ด้วยก็ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมคะพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
อย่ารอให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคนที่คุณรัก อย่ารอให้ความสูญเสียมาถึงครอบครัวคุณ คุณหยุดความรุนแรงเหล่านี้ได้ หากพบเห็นเบาะแสสิ่งของหรือบุคคลต้องสงสัย เหตุด่วนเหตุร้ายในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ โปรดแจ้งสายด่วน หนึ่งสามสี่หนึ่ง หยุดความรุนแรง แจ้งเบาะแสสำคัญ อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข
คุณผู้ชมคะกลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะมีกระแสฮือฮาค่ะในเรื่องเกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์เกาหลีท่านหนึ่งค่ะคุณผู้ชมกับประสบการณ์การมาเที่ยวในประเทศไทยคือมีหลายสื่อพูดถึงประเด็นนี้นะคะบ้างก็เป็นประเด็นขบขันเกี่ยวกับการขนส่งสาธารณะในประเทศไทยอย่างรถเมล์นะคะแล้วก็มีประเด็นถกเถียงเป็นกระแสอยู่เหมือนกันเรื่องของการเผยแพร่มุมลบๆเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยหรือเปล่านะคะเดี๋ยวฉันขออนุญาตเล่าถึงอินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมก็คือคิมจินยองนะคะก็หรือมีชื่อเรียกก็คือเด็กซ์นะคะเด็กซ์เนี่ยนะคะเป็นอดีตทหารหน่วย ยู ดี ที ซีล ค่ะคุณผู้ชมคะของประเทศเกาหลีนะคะซึ่งหน่วย ยู ดี ที ซีล ก็คือหน่วยรบพิเศษของกองเรือรบสงครามพิเศษของสาธารณรัฐเกาหลีใต้นะคะพอพูดถึงความพิเศษของหน่วยนี้ค่ะคุณผู้ชมแน่นอนมีการฝึกที่หนักค่ะโหดนะคะและก็เข้มข้นมากโดยพวกเขาจะเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำสงครามค่ะนอกแบบแผนแล้วก็การช่วยเหลือตัวประกันนะคะการต่อต้านการก่อการร้ายรวมไปถึงการปฏิบัติการใต้น้ำต่างๆด้วยนะคะแล้วการที่คิมจินยองได้อยู่ในหน่วยนี้เนี่ยเขาก็ต้องผ่านการฝึกพิเศษมามากมายพอสมควรนะคะพอหลังปลดประจำการค่ะคุณผู้ชมเขาก็มีอยู่ภายใต้สังกัด Kick the Hurdle Studio นะคะโดยมี Agent H อย่างในภาพเนี่ยนะคะคุณคือ Agent H หรือคุณวังจีฮุนเนี่ยก็คือเป็น ซี อี โอ ของ Kick the Hurdle นะคะแล้วก็มาทำช่อง YouTube ค่ะคุณผู้ชมซึ่งคุณ Agent H เนี่ยก็โด่งดังมากๆในประเทศเกาหลีนะคะในเรื่องของ การทำยูทูบเบอร์นะคะซึ่งในการทำยูทูบเบอร์เนื้อหาหลักๆก็จะเป็นเรื่องของทักษะทางการทหารค่ะคุณผู้ชมทักษะการใช้ปืนอะไรประมาณนี้ซึ่งทางคนที่มาจาก ยู ดี ที กับ ซีล เนี่ยก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะแต่สิ่งที่คิมจินยองเป็นที่รู้จักในคนไทยแล้วก็แฟนๆทั่วโลกจริงๆค่ะคุณผู้ชมก็คือ Reality หาคู่ของ Netflix ค่ะอย่าง Single Inferno Season สอง นะคะด้วยเสน่ห์แล้วก็ความมั่นใจของเขาค่ะคุณผู้ชมก็เลยทำให้เขาเนี่ยเป็นหนุ่มที่ฮอตที่สุดในรายการเลยแล้วก็เป็นที่พูดถึงอยู่ตลอดแม้ว่ารายการจะออนแอร์จบไปแล้วก็ตามนะคะคุณผู้ชมแล้วคิมจินยองมาทำอะไรที่ประเทศไทยนี่คือสิ่งที่หลายๆคนถามนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่า vlog ที่เดินทางมาประเทศไทยของคิมจินยองเนี่ยถูกปล่อยในช่องของจินยองมาแล้วสามตอนด้วยกันค่ะคุณผู้ชมซึ่งจุดประสงค์ของการมาไทยของเขาก็คือการทำคอนเทนต์นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเพราะมันเป็นงานของเขานะคะไม่ใช่มาเที่ยวอย่างเดียวนะคะคือพูดง่ายๆว่าเนื้อหาของคลิปแรกเนี่ยค่ะจะเป็นการเดินทางที่สัญจรในประเทศไทยนะคะก็คือเขาก็จะเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิค่ะคุณผู้ชมมาที่โรงแรมที่เขาจองไว้ก็ทางขนส่งสาธารณะเลยค่ะจาก Airport Link มาที่ บี ที เอส แล้วก็จบท้ายไปที่รถเมล์ซึ่งตรงนี้เนี่ยโดยประสบการณ์ดิฉันนะคะคุณผู้ชมถ้าจะไปลาดพร้าว ลงจากพญาไทเราก็ไม่ควรที่จะไปขึ้นที่สุขุมวิทนะคะคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยต้องนั่งย้อนไปที่จตุจักรไม่ก็ห้าแยกเนี่ยอันนี้จะไปง่ายกว่านะคะแต่ดิฉันคิดว่าจินยองเนี่ยน่าจะเข้าใจผิดค่ะคุณผู้ชมก็เลยไปเปลี่ยนขบวนที่ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทแทนแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะไกลด้วยค่ะคุณผู้ชมและโดยทั่วไปเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ไม่เดินทางขึ้นรถเมล์กันอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของเขาเองนะคะคุณผู้ชมซึ่งพอหลังจากรถเมล์แล้วเนี่ยคือจริงๆจินยองเขาไม่ได้หัวเสียขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชมคะเขาไม่ได้พูดถึงความนานอะไรขนาดนั้นนะคือคือเขาจะพูดถึงว่าบรรยากาศของไทยตอนที่ลงมาเจอเนี่ยเขาบอกว่าบรรยากาศที่ถนนยามค่ำคืนของของไทยเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะโรแมนติกก็คือเขาได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศของผู้คนแล้วก็ร้านค้าที่เปิดในตอนกลางคืนนั่นเองซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยที่เกาหลีเขาไม่มีแบบนี้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าปกติที่เกาหลีเนี่ยพอกลางคืนปุ๊บก็จะเงียบไปเลยก็จะมีแค่ร้านบางร้านที่ยังเปิดอยู่นะคะแต่ว่าพอเป็นที่ไทยเนี่ยคือมันคึกคักตอนกลางคืนเขาก็เลยตื่นเต้นนะคะคุณผู้ชมคือพอตรงนี้เขาเดินไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเออมันเข้าซอยยากเนาะเขาก็เลยกลายเป็นบทเรียนว่าถ้าเกิดมาไทยครั้งหน้าเนี่ยก็คือเขาจะไม่ขึ้นรถเมล์แล้วก็จะไปขึ้นอย่างอื่นแทนนะคะมันก็จะสบายใจกว่าแล้วก็จองโรงแรมที่มันใกล้กับขนส่งสาธารณะหน่อยก็จะได้ไม่ต้องเข้าซอยนู้นออกซอยนี้ให้มันมากความเพราะว่าเดินเดินไปเนี่ยมันเหนื่อยนั่นเองนะคะคุณผู้ชมแล้วคือนอกจากนี้จุดประสงค์หลักของจินยองก็คือการมาสนามยิงปืนค่ะคุณผู้ชมโดยทั่วไปแล้วก็คือถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็จะไม่ไม่ค่อยได้ไปที่นั่นเท่าไหร่นะคะคือ ในคลิปเนี่ยพอมาถึงคลิปที่สามเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็จะพูดถึงการสัญจรการเดินทางในประเทศไทยที่เน้นไปทางขนส่งสาธารณะอื่นๆนะคะซึ่งเป็นการท่องเที่ยวที่ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกับ นักท่องเที่ยวโดยปกติทั่วไปนั่นเองนะคะด้วยความที่จินยองเนี่ยทำไมถึงเป็นที่สนใจของคนไทยก็เพราะว่าเขาเป็นคนมีชื่อเสียงจากต่างแดนค่ะคุณผู้ชมที่เขาเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตนะคะแล้วก็ท่องเที่ยวในแบบที่ไม่ใช่การท่องเที่ยวปกติก็คือเขาสัมผัสกับวิถีชีวิตคนกรุงแล้วก็บอกเล่าสิ่งที่เขาเจอนะคะผ่านผู้ติดตามของเขาแล้วก็ช่องของเขานะคะแล้วก็ความน่ารักแล้วก็ติดดินของเขาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะทำให้คนไทยรู้สึกว่าเออคนนี้เนี่ยแปลกดีนะทำไมถึงมาเที่ยวแบบเหมือนไม่ไม่ยอมที่จะไปง่ายๆสบายๆเลยฉันเน้นความลำบากเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งทำให้คนที่ติดตามเขาจากใน Single Inferno รู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายนี่นาเพราะว่าในรายการเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งพอมาเจอชีวิตจริงของเขาก็เลยเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะโดยปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชมยอดยอดคลิปนะคะของของเขาเนี่ยมียอดวิวทะลุไปแล้วค่ะหนึ่งล้านวิวค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ได้แฟนๆติดตามไปไม่น้อยทีเดียวดิฉันมองว่ากระแสของคิมจินยองเนี่ยนะคะ ทำให้เป็นผลดีเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาได้นำเสนอวิถีท่องเที่ยวที่แตกต่างไปจากวิถีท่องเที่ยวปกตินะคะอย่างปกติเนี่ยคนต่างชาติเขาไม่ไปหรอกนะคะคุณผู้ชมรังสิตเนี่ย ดิฉันอยู่ธรรมศาสตร์ใช้ชีวิตอยู่รังสิตสี่ปีฉันไม่เห็นนักท่องเที่ยวดิฉันไม่เห็นนักท่องเที่ยวจะมาเดินอะไรอย่างเงี้ยตามตามที่ท่องเที่ยวเลยแต่จากกระแสของจินยองอาจจะทำให้นักท่องเที่ยวคิดใหม่ก็ได้นะคะว่าเอ้ยจริงๆแล้วชานเมืองก็มีที่เที่ยวค่ะดิฉันคิดว่าจากกระแสนี้อาจจะทำให้การท่องเที่ยวไทยได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
เฮ้ย มีคนทักชวนเล่นการพนันออนไลน์ด้วยอะเล่นดีไหมนะ
จะมัวคิดทำไมล่ะนัตตี้ การพนันออนไลน์เงินดีจะตาย ไม่เห็นจะมีใครโดนจับเลย
ตั้งสตินะนัตตี้ รู้หรือเปล่าการพนันออนไลน์ผิดกฎหมายมีโทษทั้งจำทั้งปรับ พอเสียก็อยากได้คืนส่งผลกระทบทั้งการงาน ครอบครัวและคนรอบข้าง รวมถึงจะเป็นปัญหาของสังคมด้วยนะนัตตี้
กลับไปทำงานที่เรารักดีกว่า
มีสติรู้เท่ารู้ทันใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์นะคะทุกคน
ค่ะคุณผู้ชมกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะดิฉันก็ขอเน้นย้ำคุณผู้ชมอีกนิดนึงก็แล้วกันนะคะเรื่องของเพจไม่ต้องกดรายงานแล้วนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าเราได้คืนแล้วค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้แล้วนะคะเดี๋ยวดิฉันขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะดิฉันและทีมงานขอลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ